สวัสดีค่ะ มาค่ะ
ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสด
มา
ดี
ไลน์นี้สำหรับแม่ค้าคนไหนอยากจะขายดีนะจ๊ะ
ไปหมด อย่าง เราคนโชคดี
เข้ามาโลดนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะมหาเศรษฐีทุกท่านจ๋า
ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข
สุข
สุข
อุรายิ่งทำยิ่งมี
อุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมีEQ เลยง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น
ดีไปหมดสดทุกอย่าง
อย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
ท่าเต้นแอบเบลไหม แต่งตัวแอบเบลก็ต้องใช้ท่าเต้นแอบเบล ครูพอลลี่มีหลายแนว ออเดอร์เข้า
ลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะ
มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมด สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
แล้ว อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเก แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
สวัสดีค่ะ มาแม่ค้าแม่ขายนักธุรกิจออนไลน์ผู้ใดต้องการที่จะอยากรู้เคล็ดลับความขายดีนะจ๊ะมาฟังไลฟ์นี้ของครูเบอรี่เลย
เอกราชสุวรรณภูมิวันนี้มาแชร์ประสบการณ์
โอเค
ตั้งแต่เด็กๆเลยอะก็คือแบบอยู่กับมันมานานมากแล้วอะเราไปถ่ายงานอ้าวมีกะเหรอมีตัวนางดำเหรอซึ่งเราก็รู้สึกว่า
มาฟังกับเทคนิคความขายดีนะจ๊ะเทคนิคที่หนึ่งนะจ๊ะทุกคนค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะมาเริ่มกันเลยเนาะใครที่มาทีหลังก็เดี๋ยวมาย้อนดูแล้วกันนะคะคุณพอดีจะเริ่มเลย นะคะ กาแฟนะคะ SM Coffee ตัวนี้เลยคุณพอดีขายดีหนักมากนะจ๊ะ ขายดีหนักมากของไม่พอขายแล้วนะจุดนี้นะจ๊ะ หอมมาก หอมมาก กาแฟสายเบิร์นสายสุขภาพนะจ๊ะ SM Coffee ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะทุกคนค่ะ ใช้ครีมเทียมถั่วเหลืองเนาะ แทนครีมเทียมนะคะ ใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลนะจ๊ะ บอกเลยว่าหอมมาก อร่อยมาก อร่อยอร่อย รสชาติกลมกล่อม ออกมันนิดๆหวานหน่อยๆไม่เชิงว่าหวานเลยเพราะใช้ซูคราโรสแทนน้ำตาลเนาะ และใช้ คือทุกอย่างอะผลิตภัณฑ์ มีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะส่วนผสมของ สิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายทั้งนั้นเลยสารสกัดจากโสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่นี้มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยเนาะเยอะแยะมากมายมากกว่า50ชนิด อร่อยอร่อย มาแล้วก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะโอเคนะคะครูพลีลีลาเยอะมากไปแล้วเนาะโอเคเริ่มเลยนะจ๊ะเริ่มกันเลยนั่นก็คือนะคะสิ่งที่ครูพลีทำไปตะกี้นี้นะคะสิ่งที่ครูทำไปตะกี้นี้คือเคล็ดลับข้อที่1เลย เคล็ดลับข้อที่1ถ้าคุณอยากจะเป็นแม่ค้าขายดีถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ค้าขายหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณจะต้องมีคือข้อที่1ข้อที่1ที่ครูทำไปตะกี้นะคะ สิ่งที่ครูทำไปตะกี้คือกินใช้สินค้านะคะ คุณจะต้องกินใช้สินค้าเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสั่งสินค้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นแม่ค้าแม่ขายออนไลน์อยู่หรือคุณอยู่ใน TSW หรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณสั่งสินค้ามาแล้วคุณหวง คุณไม่กินเลยคุณเก็บเอาไว้ขายอย่างเดียวเลย คุณก็ไม่รู้ว่าสินค้ามันเป็นลักษณะแบบไหนสินค้ามัน รสชาติเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะไอ้คอลลาเจนช่วยเรื่องอะไรนะไอ้กาแฟช่วยเรื่องอะไรนะ โรดิต้าช่วยเรื่องอะไรนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณก็จะไม่รู้คุณจะไม่รู้คุณได้แต่รู้คุณได้แต่อ่าน จากในตัวกล่องหรือคุณไปศึกษามาจากในทีม ในระบบการขายของเราใดๆก็แล้วแต่คุณไปศึกษามาคุณก็ได้แค่ศึกษาแต่คุณไม่ได้รู้ลึกไม่ได้รู้จริงเพราะคุณไม่ได้สัมผัสคุณไม่ได้กินใช้สินค้าเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินใช้สินค้าเองคุณจะรู้ลึกรู้จริงมากกว่าทฤษฎีรู้ลึกรู้จริงมากกว่าทฤษฎีที่เราไปอ่านมาที่เราไปศึกษามา เมื่อไหร่ที่เรากินเราจะสัมผัสได้ถึงรสชาติของมันและเราจะสัมผัสได้ว่ามันเป็นแบบไหนและมันมีผลอะไรต่อร่างกายของเรามันเป็นยังไงบ้างมันทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนบ้าง บอกได้เลยคุณพี่ขายดีมากนะจุดนี้นะคะ เลยอดรนทนไม่ไหวอยากที่จะออกมาแบ่งปันทุกคนนะคะว่าเคล็ดลับเทคนิคการขายดีวันนี้ครูพลีเอามาฝาก3เทคนิคที่จริงแล้วมันละเอียดอ่อนมันเยอะกว่านี้มากมายเหมือนกันแต่ว่าจุดหลักๆเลยมันจะอยู่3เทคนิคนี้นะจ๊ะ โอเค3เทคนิคนี้เทคนิคที่1ก็คือคุณจะต้องกินใช้สินค้าเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินใช้สินค้าเองคุณจะรู้สึกถึง feeling ถึงความรู้สึก ว่าเอ๊ะมันช่วยอะไรเราได้บ้างอย่างกาแฟตะกี้เขาช่วยอะไรเราได้บ้าง กาแฟเขาช่วยให้เรานั้นหุ่นดีเผาผลาญไขมันแม้ว่านะทุกคนค่ะครูพอลลี่เมื่อก่อนเอาตรงๆนะไม่ใช่เมื่อก่อนแม้กระทั่งตอนนี้ด้วยซ้ำแต่เริ่มมา2วันแล้วที่เริ่มมาปรับปรุงตัวเองเนาะ เมื่อก่อนครูเป็นคนชอบกิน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 คือเป็นคนสายแดกเอาง่ายๆคือเป็นสายแดกนะเอาง่ายๆคือเป็นสายแดกแหละไม่ชอบที่จะออกกำลังกายแต่เราก็โคตรโชคดีมากๆที่เราได้ตัวช่วยตัวนี้เราได้กาแฟเราได้ SM เราได้ โปรตีน shake เข้ามาช่วย ดังนั้นคือเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ร่างกายของเรามันสมบูรณ์แข็งแรงเราจะต้อง ออกกำลังกายถูกต้องไหมคะทุกคนดังนั้นครูพลีออกมาแล้ว2วันนะคะโอเคนะคะเคล็ดลับที่1ก็คือคุณต้องกินต้องใช้สินค้าคุณถึงจะบอกได้ว่าสินค้าของคุณมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรบ้างมันช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยังไงสินค้าของเราเข้ามาช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ ภาพชัดเสียงชัดอยู่ใช่ไหมคะทุกคนจ๋านะคะ มันจะทำให้คุณรู้ว่าสินค้าเขามาช่วยอะไรคุณได้บ้างนะคะ ส่วนข้อต่อมามันจะเชื่อมโยงกันครูพลีจะพูดรวมๆเลยนะคะ ส่วนข้อต่อมาคือ ข้อที่1คุณกินใช้สินค้าไปแล้วข้อนี้เด็ดมากๆคุณต้องรักสินค้า คุณจะรักสินค้าได้ยังไงคุณจะรักสินค้าได้ก็ต่อเมื่อคุณกินใช้สินค้าเสร็จเรียบร้อยมันให้ผลอะไรกับคุณมันทำให้คุณสวยขึ้นมันทำให้คุณหุ่นดีขึ้นมันทำให้คุณนั้นแบบ รักตัวเองมากขึ้นเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าร่างกายเรามันโอเคร่างกายเรามันหุ่นดีมันอยากใส่ชุดไหนมันก็ได้ใส่เมื่อนั้นนะคุณจะเกิดความ รักขึ้นมานะคะคุณจะต้องรักสินค้าจากหัวใจของคุณโดยแท้จริงคุณจะต้องรักเพราะเมื่อไหร่ก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่เนาะความรักนี่สำคัญมากๆถ้าเราไม่ได้มีความรักในสิ่งใดๆเลยสิ่งนั้นๆก็จะไม่อยู่กับเราสิ่งนั้นๆจะไม่ได้ตอบแทนคุณเราอยู่แล้วนะคะดังนั้นข้อที่2นี้สำคัญมากๆคือคุณจะต้องรักสินค้าด้วยจากหัวใจที่แท้จริงนะคะ ครูพลีรักมากกาแฟรักทุกตัวคือทุกตัวเขาเข้ามาช่วยให้เราสุขภาพดีเขาเข้ามาช่วยให้เราแบบหุ่นดี fit and firm และเข้ามาช่วยให้เราแบบ คือโรดิต้าก็ดีคือทุกตัวดีหมดอะนะคะ เนาะ สวัสดีคุณจุลีรัตน์สวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านนะจ๊ะครูพลีไม่ได้ทักนะคะแต่ว่ารักทุกคนนะวันนี้อยากจะออกมาบอกด้วยหัวใจจริงๆอยากจะบอกด้วยหัวใจที่แท้จริงว่าเคล็ดลับเทคนิคการขายดีนะคะเพราะครูพลีสัมผัสมาด้วยตัวเองและเราเรียนรู้มาด้วยจากคอร์ส การเรียนรู้ของ TSW ใน TSW Millionaire ของแม่ครูสิตาและหลายๆผู้นำหลายๆคนที่เราไปเรียนรู้มาเนาะและเราก็เอามาทำเองเอามาปฏิบัติเองและเราเห็นผลเองแล้วเราจึงอยากที่จะเอามาส่งต่อให้ทุกคนเนาะ ข้อที่2คุณจะต้องรักสินค้าจากหัวใจคุณจะรักแค่คำว่ารักจากหัวใจด้วยปาก ด้วยปากมันบอก พูดฟังชัดๆนะคะทุกคนจ๋าคุณรักด้วยปาก รักด้วยปากไม่ได้เห็นผลนะจ๊ะปากคือนกแก้วนกขุนทองอยากจะพูดอะไรก็พูดได้ทั้งนั้นถูกต้องไหมคะอยากจะพูดว่ารักอยากจะพูดว่าเกลียดอยากจะพูดว่าอะไรก็แล้วแต่ปากเรามันสรรสร้างได้อยู่แล้ว แต่คุณพูดว่ารักคุณจะต้องพูดออกมาจากปากและพูดออกมาจากหัวใจของคุณด้วยว่าคุณรักเขาขนาดไหนว่าคุณรักเขาแค่ไหนนะคะนั่นคือข้อที่2คุณจะต้องรักสินค้าจากหัวใจ จะรักได้ยังไงจะรักได้คุณจะต้องกินต้องใช้เขาเชื่อมโยงมาจากข้อที่1นะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคุณค่าเราไม่เห็นคุณค่าเราเห็นแค่ว่าเราอยากจะขายเพื่อเอาเราอยากจะขายเพื่อได้เงิน คุณไม่ได้รักเขาถาวรคุณไม่ได้รักเขาจากหัวใจคุณไม่ได้ให้ความศรัทธาไม่ได้ให้ความเชื่อมั่นในตัวเขา คุณก็จะขายได้แค่ช่วงแรกๆหลังจากนั้นต่อมาคุณเพราะอะไรมันจะเชื่อมโยงมาที่ข้อที่3นะคะข้อที่3ก็คือคุณจะต้องร่าเริงเบิกบานและกตัญญูรู้คุณสำนึกรู้คุณเนาะ ร่าเริงเบิกบานตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าอุ้ยมันต้องขายดีมากๆแน่ๆเลยฉันต้องขายดีวันนี้จะมีออเดอร์ใหญ่เข้ามารู้สึกไปก่อนนะคะรู้สึกไปก่อนและรู้สึกอิ่มฟูรู้สึกว่าฉันขายดีมากๆฉันเป็นคนโคตรขายดีจริงๆเนาะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้กินไม่ได้ใช้สินค้าและเราหวังแค่จะเอานะคะนั่นคือคุณมีโฟของความขาดแคลนซึ่งมันไม่ได้อยู่ในคลื่นที่มันจะดึงดูดได้อยู่แล้วถ้าคุณอยากจะอยู่ในคลื่นที่มันดึงดูดได้คุณจะต้อง มีหัวใจแห่งความสำนึกรู้คุณกตัญญูรู้คุณบอกรักสำนึกรู้คุณกับเขาว่าเขามาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณยังไงบ้างเขามาทำให้คุณหุ่นดีขึ้นเขามาทำให้คุณสวยขึ้นเขามาทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นจากที่คุณอ้วนเป็นหมูเลยจากที่คุณอ้วนเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแล้วแต่ที่ว่าคุณอยากที่จะ พูดให้กับตัวเองเนาะ <laughs> เป็นฉายาของตัวเองจากที่คุณอ้วนขนาดไหนอะไรประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเขามาช่วยอะไรคุณได้บ้างเขามาช่วยคุณสวยขึ้นเขามาช่วยคุณหุ่นดีขึ้นนั่นแหละมันจะรักมาจากหัวใจและคุณก็จะมีความ และข้อต่อมานะคะทุกคนจ๋าต่อมานะครูพอลลี่แถมให้เนาะ ขายมันไม่ได้ขายขายมันไม่ได้ขายคืออะไรคะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าสินค้าของเรามันโคตรดีขนาดไหนถูกต้องไหมเพราะเราได้กินได้ใช้สินค้าเรียบร้อยแล้วดังนั้นคือเราขายเหมือนไม่ได้ขายเราจะขายเหมือนแบบว่าคือเราไม่ได้ไปเยียดขายอะทุกคนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสินค้าของเรามันเป็นสินค้าที่ดีดังนั้นคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เอากาแฟฉันหน่อยนะเอานู่นเอานั่นเอานี่หน่อยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยัดเยียดนั่นคือคุณโฟอยู่ในตกโฟละอยู่ในโฟขาดแคลนเพราะคุณไม่ได้อิ่มฟูคุณไม่ได้รู้สึกสำนึกรู้คุณว่ายังไงยังไงสินค้าของคุณเขาก็ขายดีในตัวมันอยู่แล้วเขาจะขายดีในตัวเขาอยู่แล้วจากที่เรานั้นรักและศรัทธาและสำนึกรู้คุณ ในการที่เขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาทำให้เราแบบผิวใสหุ่นดีสุขภาพดีขนาดไหนนั่นแหละเมื่อคุณรักแล้วมันจะเชื่อมโยงกันมาอยู่แล้วเมื่อคุณรักและสำนึกรู้คุณกับสินค้าของคุณคุณก็จะขายดีโดยปริยายนะคะซึ่งวันนี้เนาะครูเบอรี่เองจากหัวข้อที่ว่าเราขายมันไม่ได้ขายนะคะทุกคนจ๋า คือเราขายดีอยู่แล้วแหละในออนไลน์ถูกต้องไหมเราขายดีทั้งออนไลน์แถมวันนี้ครูพอดีไม่ได้คิดอะไรเลยนะแต่ตอนเช้าคิดแค่ว่าโอ้ฉันขายดีจังเลยโอ้ทำไงดีเนี่ยสินค้าไม่พอขายหรือทำยังไงดีเนี่ยคิดรู้สึกนะคะทุกคนค่ะรู้สึกว่าคุณคือคนขายดีมากๆและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเพราะความรู้สึกมันจะไปดึงดูดมาอยู่แล้วในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการกฎแรงดูดกฎจักรวาลมันก็จะมี2ทางอยู่แล้วคุณรู้สึกแบบไหนอะคุณรู้สึกว่าคุณแบบขายไม่ดีคุณก็จะได้ขายไม่ดีไงแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขายดีคุณก็จะขายดีถูกต้องไหมคะครูเบอรี่เนาะวันนี้แค่ไปกินข้าวเนาะทุกคนค่ะปกติเนาะและเรารักสินค้าของเราอยู่แล้วเราไปไหนมาไหนเราจะแบกเขาไปด้วยเราจะเอาเขาไปด้วยทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำหอมน้องกาแฟน้องโลลิต้าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเข้ามาในชีวิตของเราที่สินค้าที่ครูเบอรี่ขายทุกตัวของ TSW เนาะ ครูก็จะเอาไปด้วยทุกครั้งเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ครูไม่ได้เอาไปด้วยครูจะคิดถึงเขานะคะ วันนี้ก็เอาไปด้วยเหมือนเช่นเคยเราเอาโลลิต้าไปด้วยเราก็วางสินค้าเสร็จแล้วเจ้าของร้านเขาก็เดินมาเราสั่งสินค้าเราสั่งอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอะ เจ้าของร้านเขาเดินมาเขาก็บอกว่าขายอะไรอาหารเสริมอะไรอะไรเงี้ย ครูก็เฉยๆนะคะครูก็พูดไปตามที่ว่าครูคือรักสินค้าอยู่แล้วไงเพราะเรารักสินค้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถูกต้องไหมคะทุกคนดังนั้นคือเราจะไม่อยู่ในโฟของการยัดเยียดขายสินค้าเพราะอันนั้นมันคือโฟของความขาดแคลนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้รักเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดแต่จะเอาคุณจะไม่ได้ แต่คุณคิดอยากที่จะให้สินค้าดีๆจากหัวใจอยากจะให้สิ่งที่ดีๆกับผู้คนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีจิตของผู้ให้คุณจะดึงดูดได้ดีสิ่งดีๆมันจะถูกดึงดูดเข้ามาแบบโคตรง่ายโคตรสบายเลยครูพอลลี่ก็ตอบไปว่าโลลิต้าค่ะอันนี้จะเป็นอาหารฮอร์โมนนะคะมันโคตรดีมากๆเลยพี่แล้วเขาก็ถามว่า อุ้ยเหรอดีเหรอเท่าไหร่อะราคาเท่าไหร่อะ790เขาก็บอกว่าทำไมแพงจังครูก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะครูก็ตอบไปแค่ว่าอ้าวพี่ก็ของมันดีอ่ะมันก็ราคานี้แหละก็ของมันดีนะคะถ้าราคาแบบว่าโดยทั่วไปมันก็ไม่ได้ดีอะไรไงแต่อันนี้คือของมันดีและปกติครูเพอรี่เองเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินอาหารเสริมอยู่แล้วแต่พอครูได้มาลองใช้มาลองกินของผลิตภัณฑ์ของ TSW ทำให้เรามั่นใจว่ามันดีจริงๆดังนั้นเราจึงกล้าที่จะพูดออกมาได้เต็มปากว่ามันดีขนาดไหนนะคะเมื่อเรากล้าเมื่อเรารู้สึกมันแท้จริงอยู่แล้วอ่ะเราจะนำเสนอออกมาได้จากหัวใจของเราอ่ะ อย่างข้อที่หนึ่งที่ครูบอกไปแล้วตะกี้นะคะเราจะนำเสนอได้จากหัวใจของเราเพราะเรารักสินค้าของเราเพราะเรากินเราใช้อยู่แล้วดังนั้นเราจะรู้ว่าเขาเป็นแบบไหนอะไรยังไง เสร็จแล้วพี่เขาก็เลยบอกว่า อุ้ยพี่ก็ชอบอยู่นะอาหารเสริมพี่เอาแต่พี่ขอชิมก่อนได้ไหม <laughs> อะไรเงี้ย ซองเก่าของครูเบอร์รี่นะคะซองที่ครูกินอยู่แล้วมันจะเหลืออยู่ประมาณ4 เม็ดนะ มันเหลืออยู่ประมาณ4 เม็ดเขาก็ฉกไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่า ให้พี่นะให้พี่อันนี้นะเสร็จแล้วก็เอาอีกกล่องหนึ่ง790อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรไงคะเพราะว่าเรากินไปแล้วกล่องนั้นมันจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะแต่เราก็คือเรามีจิตใจของความอะไรคะความเหลือเฟือไงเพราะเราไม่ได้คิดแต่ว่าอยากจะได้เราไม่ได้คิดแต่ว่ากูจะยัดเยียดขายแต่ลูกค้าจะมาขอซื้อเราเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นคุณค่าของสินค้าของเราลูกค้าจะมาขอซื้อเราเองนะคะดังนั้นคือโคตรง่ายโคตรสบายครูเพอรี่ขายดีหนักมากนะจ๊ะนี่ก็คือเคล็ดลับของความขายดีนะจ๊ะใครที่มาทีหลังก็มาย้อนดูแล้วกันบอกได้เลยว่าครูเพอรี่ให้จากหัวใจให้จากสิ่งที่เรานั้นประสบพบเจอมาให้จากสิ่งที่เรานั้น เรียนรู้มาด้วยตัวเองและรู้และแกะรอยของตัวเองมานะคะและเรียนรู้จากคอร์ส Millionaire ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันไปดังนั้นคือจิตใจของคุณนะคะจิตใจที่อยากจะให้จิตใจที่รักจากหัวใจจิตใจที่กินใช้สินค้าเองทำให้คุณมั่นใจทำให้คุณรู้สึกเหลือเฟือในใจรู้สึกเหลือเฟือในร่างกายทุกอนูเซลล์ของคุณเมื่อไหร่อ่ะคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกขาดแคลนอยากจะขายได้อยากได้อยากจะเอาอยากจะโน่นนั่นนี่คุณจะขายได้แค่แป๊บๆเท่านั้นค่ะ สิ่งที่มันเป็นแก่นแท้ที่สุดคือคุณจะต้องมีหัวใจแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือและรักสินค้าจากหัวใจที่แท้จริงของคุณกินใช้สินค้าไม่หวงสินค้าไม่รู้สึกขาดแคลน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบรู้สึกว่าเรารักเขามากๆแล้วเขาจะตอบแทนคุณเองนะคะ เขาจะตอบแทนคุณของคุณเองโคตรง่ายโคตรสบายนะจ๊ะเคล็ดนี้ก็คือเทคนิคการขายดีของครูเพอรี่นะจ๊ะใครอยากจะเอาไปนำไปใช้ก็ใช้ได้เลยนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะคะขอให้ร่ำรวยมั่งคั่งขายดิบขายดีกันทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วจ้า